สวัสดีครับท่านผู้ชมเมนูของเราวันนี้นำเสนอ ปลาซาบะย่างเกลือครับท่านผู้ชม นะครับตอนนี้เราปลาซาบะมาหั่นนะ มาหั่นเป็นแว่น ครับเราเอาปลาซาบะมาหั่นเป็นแว่น แล้วเสร็จแล้วนำเกลือโรยครับ ครับ โรยไปที่ตัวซาบะหลังจากนั้น ครับเราจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ให้เนื้อเกลือซึมเข้าไปข้างใน ไม่ต้องโรยเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะเค็มนะครับเอาพอประมาณ นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ปลา นะฮะในส่วนของปลาซาบะที่เราทำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาลงไป นะครับอบในนะเตาอบไร้น้ำมันครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเตาอบไร้น้ำมันพอหลังจากที่เราตั้งนะฮะเตาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำปลา นะครับใส่ลงไป ในเตาอบน้ำมันครับท่านผู้ชม นะครับอันนี้เป็น เตาอบไร้น้ำมันนะครับท่านผู้ชม นะฮะ เราก็จะนำ ในส่วนของเตาอบไร้น้ำมันนี่นะครับ ที่ปลาอยู่นี้ใส่เข้าไป ในส่วนของ นี่ครับ ตอนนี้เราก็จะเอาปลานี่ครับใส่เข้าไป อัดเข้าไปให้แน่นตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมแล้วเราตั้งที่อุณหภูมิ ประมาณ150องศาครับท่านผู้ชมความร้อนอยู่ที่150องศา แล้วก็ตั้งเวลานะครับอยู่ที่20นาที ไม่ถึงครับประมาณ18นาที เราก็ ปล่อยพอปล่อยมือเสร็จปุ๊บเนี่ยเตาอบมันเนี่ยทำงานอัตโนมัติท่านผู้ชมครับนี่คือปลาซาบะ ย่างเตาอบไร้น้ำมันครับท่านผู้ชมอีกประมาณ18นาทีเรามาชมกันว่าปลาซาบะของเราจะออกมาขนาดสวยขนาดไหนครับ รอสักครู่ครับ ครับตอนนี้เตาอบลม เตาอบไร้น้ำมันนะครับของเรา ได้เสร็จแล้วใช้เวลาอบจริงๆประมาณ20นาทีครับท่านผู้ชมครับเราจะมาเช็คกันดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ครับโอ้โห เป็นไงครับสวยไหมครับ โอเคครับ นี่ครับ สวยเลยครับท่านผู้ชม ครับ ตอนนี้เราจะเอาปลาขึ้นมาครับท่านผู้ชม นี่ครับ จะสังเกตนะครับ เราไม่ได้ทอดน้ำมัน เราจะใช้แบบอบลมร้อนแบบนี้ ปลาก็จะออกมาสวยงามครับท่านผู้ชมครับ แล้วเราก็จะกินแกล้มกับแตงกวาครับท่านผู้ชม เอาแตงกวาเสริมลงไปเลย นี่ครับ กับน้ำจิ้มแซ่บๆ นี่ครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด ครับ เราก็จะได้ปลาซาบะอบเกลือครับท่านผู้ชม ย่างด้วยเตาอบลมร้อนนะครับ ก็คือเตาย่างไร้น้ำมันครับท่านผู้ชม ออกมาสวยงามเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ